ผู้ชมเคยคิดกันหรือไม่ว่าณตอนนี้เนี่ยกระแสของคนหัวส้วมก็ยังไม่แผ่วลงเลยแม้แต่น้อยนะครับแถมยิ่งนานวันเนี่ยความดังก็ยิ่งมากขึ้นเรื่อยๆนะซึ่งอย่างที่รู้กันดีนะครับว่าคนหัวส้วมก็คือซีรีส์แอนิเมชันสงครามกลางเมืองระหว่างมนุษย์ที่มีหัวเป็นกล้องเป็นทีวีเป็นลำโพงกับโถส้วมที่มีหัวของคนงอกออกมาจากชักโครกนะครับแต่คุณผู้ชมเคยคิดเล่นๆกันไหมว่าหากบนโลกของเราใบนี้เนี่ยมันมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นจริงๆบนโลกหน้าตาของตัวละครต่างๆและเหตุการณ์ต่างๆเนี่ยมันจะเป็นอย่างไรดังนั้นเนี่ยในวันนี้ผม guywalker จึงอยากพาคุณผู้ชมไปดู multiverse บนโลกของเราหากมีคนโถส้วมเกิดขึ้นมาจริงๆเนี่ยหน้าตามันจะเป็นแบบไหนซึ่งก็เหมือนเดิมเลยครับผมก็ได้รวบรวมผลงานของยูทูบเบอร์ทั้ง5ช่องนะครับที่พวกเขานั้นได้ทำคลิป Skibidi Toilet Real Life หรือ Skibidi Toilet แห่งความเป็นจริงมาเสริมให้คุณผู้ชมดูกันยาวๆเลยนะครับแต่ถ้าเกิดดูกันยาวไปเนี่ยกลัวว่าสายตาของคุณผู้ชมจะล้าจะเมื่อยซะก่อนนะครับดังนั้นผมจึงอยากแนะนำให้คุณผู้ชมรู้จักกับแว่น OPHTUS ตัวที่ผมใช้อยู่นี้เป็นแว่น OPHTUS รุ่น Zero Lens Amber แว่นตาเกมเมอร์ที่ผมใส่แล้วสามารถเล่นเกมได้นานขึ้นนั่งตัดคลิปได้ยาวๆสายตาไม่มีล้าไม่มีปวดเลยนะครับแถมตัวกรอบแว่นเนี่ยวัสดุเขาทำมาจากอัลเทมซึ่งเป็นวัสดุเดียวกันกับยานอวกาศทำให้ตัวแว่นเนี่ยมีความยืดหยุ่นสูงสามารถบิดงอได้เยอะมากๆมาพร้อมกับดีไซน์เรียบๆและสวยสุดๆเลยนะครับและส่วนที่ผมชอบมากที่สุดเลยก็คือตรงส่วนของขาแว่นนะครับที่เขานั้นทำออกมาบางมากๆเลยนะสามารถใส่กับหูฟังเวลาเล่นเกมได้นานๆโดยที่ไม่มีปวดหูและหากใครมีค่าสายตาเนี่ยก็สามารถแวะไปวัดได้ในสาขาของ OPHTUS เขาเลยนะครับเขาก็จะมีบริการวัดค่าสายตาแบบละเอียดสุดๆเลยนะสายเกมเมอร์พลาดไม่ได้เลยนะอย่าลืมใช้โค้ด GUYWALKER เพื่อรับส่วนลดไปเลย100 บาทนะครับและหากใครซื้อแล้วใช้โค้ดของผมเนี่ยก็เม้นบอกผมใต้คลิปหน่อยก็แล้วกันเดี๋ยวผมจะทักไปคุยด้วยเป็นกรณีพิเศษเลยครับ และหากพร้อมกันแล้วก็อย่าลืม1ไลค์1ติดตามให้กับผม guywalker เพื่อที่ผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปแบบนี้ต่อไปครับ เริ่มจากช่องนี้ก่อนเลย Alexander the Titan ซึ่งณตอนนี้มีผู้ติดตามสูงถึง 115,000 คนเลยทีเดียว และเนื้อหาคอนเทนต์ของช่องนี้นะครับ โดยปกติแล้วจะทำคลิปเป็นหนังสั้นแนวสยองขวัญ horror นะครับ คนที่กลัวผีหรือไม่ชอบดูหนังผีเนี่ยไม่ควรที่จะมาดูช่องนี้เป็นอันขาดเลยนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะนอนไม่หลับเอานะ และนอกจากนั้นนะครับเขาก็เคยทำคลิปเกี่ยวกับซีรีส์ Skibidi Toilet อีกด้วย ซึ่งอย่างที่บอกเลยช่องนี้เนี่ยเป็นช่องทำหนังสั้นเกี่ยวกับหนังสยองขวัญหนังผีหนัง horror นะครับดังนั้นเนี่ยคนโถส้วมที่คุณผู้ชมจะได้เห็นในช่องนี้ก็จะมีความน่ากลัวความหลอนอยู่มากเลยทีเดียว ซึ่งณตอนนี้เนี่ยเขาก็ทำออกมาเพียงแค่ 2 EP เท่านั้นนะครับหากใครสนใจดูคนโถส้วมแนวสยองขวัญก็สามารถตามไปดูกันได้ที่ช่อง Alexander the Titan เลยนะครับต่อมาครับอันดับที่ 4 มีชื่อช่องว่า The Film B นะครับซึ่งณตอนนี้มีผู้ติดตามสูงถึง 157,000 คนเลยทีเดียว และเนื้อหาคอนเทนต์หลักๆของช่องนี้นะครับเขาจะหยิบยกตัวละครต่างๆ ที่เป็นที่รู้จักเนี่ยมาเปลี่ยนเรื่องราวและ story ใหม่นะครับแล้วเล่าออกมาในแบบฉบับของเขาเองนะซึ่งต้องขอบอกก่อนเลยว่าคอนเทนต์ของเขาเนี่ยจะเน้นออกแนวเล่าเรื่องซะมากกว่านะครับอารมณ์เหมือนเราฟัง spoil หนังอะไรประมาณนั้น แต่จุดเด่นของเขาเลยนะครับคือภาพที่เขานำมาประกอบการเล่าเรื่องเนี่ยมันมีความสมจริงอยู่มากเลยนะครับราวกับว่ากำลังดูหนังอยู่ยังไงอย่างนั้นเลยนะแม้กระทั่งคลิปที่เขาทำเกี่ยวกับซีรีส์ Skibidi Toilet นะครับซึ่งณตอนนี้เนี่ยเขาก็ทำออกมาหลายคลิปเลยเช่นกัน ไม่ว่าจะเป็น story ของ Cameraman Speakerman TV Woman หรือ Upgrade Titan Cameraman นะครับถ้าไงเนี่ยเดี๋ยวผมจะ spoil เนื้อเรื่องที่ผมชอบมากที่สุดในช่องนี้ก็แล้วกันนะครับเป็นเนื้อเรื่องของ Titan Cameraman ที่ใน EP นี้เนี่ยเขาจะเล่าถึงอดีตของ Titan Cameraman นะครับว่าก่อนที่เขาจะกลายมาเป็นนักรบที่แข็งแกร่งที่สุดในซีรีส์ Skibidi Toilet เนี่ยในอดีตนะครับ Titan Cameraman เขาก็เป็นคนธรรมดาที่เป็นมิตรและใจดีต่อทุกคนนะครับและเขาเนี่ยยังเป็นคนที่เข้าหาคนไม่เก่งอีกด้วยและนอกจากนั้นนะครับพี่ Titan Cameraman ในอดีตเนี่ยก็ยังเคยขายพิซซ่าเว้ยแต่ถึงอย่างนั้นนะครับพี่ Titan Cameraman ก็ไม่ชอบงานของเขามากนัก ซึ่งในขณะที่พี่ใหญ่ของเราเนี่ยกำลังทำงานอยู่ในร้านพิซซ่านะครับเขาก็บังเอิญไปเห็น TV Woman เข้าและด้วยรอยยิ้มที่มีเสน่ห์ของ TV Woman นะครับพี่ใหญ่ของเราก็ตกหลุมรัก TV Woman ทันที แต่ด้วยความที่เขาเนี่ยเข้าหาใครไม่เก่งนะครับว่าจะตัดสินใจเข้าไปจีบ TV Woman เนี่ยสปีกเกอร์แมนก็โผล่มาจากไหนไม่รู้ตัดหน้าจีบ TV Woman และก็ดูเหมือนว่าสปีกเกอร์แมนนั้นจะจีบ TV Woman ติดซะด้วยและหลังจากนั้นเนี่ยพี่ใหญ่ Titan Cameraman เสียใจเป็นอย่างมากเลยนะครับเขาจึงตัดสินใจลุกขึ้นมาเปลี่ยนแปลงตัวเอง โดยเริ่มจากศึกษาเทคโนโลยีทางวิศวกรรมต่างๆ จากนั้นก็ได้สร้างชุดที่ทันสมัยออกมา ที่ช่วยเพิ่มความสามารถของเขานะครับจนทำให้ภายหลังเนี่ยเขาจึงตัดสินใจที่ใช้พลังที่เขามีเพื่อประโยชน์ส่วนรวม และเข้าร่วมกองทัพต่อสู้กับศัตรูนะครับผม ซึ่งนี่นะครับก็เป็น story ใน 1 EP ของช่องนี้เลยนะครับ มีเนื้อหาที่ชวนติดตามมากๆเลยครับ และหากใครสนใจเนี่ยก็อย่าลืมไปตามกันได้ในช่อง YouTube The Film B นะครับผม ต่อมาครับอันดับที่ 3 ก็คือช่องนี้ครับ Clock Film ซึ่งถ้าตอนนี้มีผู้ติดตามอยู่ที่ 16,700 คนนะครับและเนื้อหาคอนเทนต์หลักๆของเขาเนี่ยก็จะคล้ายๆกับช่องก่อนหน้านี้เลยนะยกตัวอย่างเช่นคลิปล่าสุดนี้เลยนะครับคลิปของ Upgrade Titan Cameraman พี่ใหญ่ของเรานะซึ่งใน EP นี้นะครับเหมือนกันเลยเขาก็จะเล่าอดีตความเป็นไปเป็นมาของ Upgrade Titan Cameraman นะครับว่าต้องผ่านอะไรมาบ้างกว่าจะกลายมาเป็นนักรบสุดแข็งแกร่งอย่างที่เราเห็นในทุกวันนี้นะครับเริ่มต้นด้วยเหตุการณ์ของสงครามกลางเมืองนะครับระหว่าง Cameraman และ Skibidi Toilet ซึ่งณขณะนั้นเนี่ยมี Cameraman ตายลงทุกวันนะครับวันละหลายร้อยคนเลยทีเดียวทางฝั่งของนักวิทยาศาสตร์หรือไซ Cameraman นั้นเขาก็ได้คิดค้นอาวุธขึ้นมานะครับผมซึ่งเป็นสารเคมีพิเศษนะที่จะสามารถเพิ่มพละกำลังและความสามารถในการต่อสู้ให้กับเหล่า Cameraman ได้นะครับซึ่งณตอนนั้นเนี่ยสารตัวนี้มันก็ยังไม่เสร็จสมบูรณ์นะเขาจึงฉีดสารตัวนี้เข้าใส่ Cameraman ทั้ง100คนแต่มีเพียง24คนเท่านั้นที่สามารถรอดมาได้นะครับส่วนคนที่ไม่รอดนั้นบางคนก็ตายลงไปบางคนก็กลายเป็นก้องหัวส้วมนะครับแต่ถึงงั้นนะครับกลุ่มของนักวิทยาศาสตร์เขาก็ไม่ได้ยอมแพ้แต่อย่างใดนะเขาก็ได้คิดค้นสารเคมีเวอร์ชัน2ออกมานะครับผมแล้วก็ได้ฉีดให้กับตัวทดลองที่เหลือซึ่งเป็น Cameraman อีก24คนแต่ผลลัพธ์นั้นก็แย่กว่าเดิมนะครับมีเพียง Cameraman คนเดียวเท่านั้นที่รอดมาได้นะและหลังจากนั้นเนี่ยกลุ่มของนักวิทยาศาสตร์ก็ได้คิดค้นสารเคมีขึ้นมาเป็นครั้งสุดท้ายนะครับแล้วก็ได้ฉีดใส่ Cameraman ที่เหลือรอดคนนั้นนะครับผมจนในที่สุดเนี่ย Cameraman คนนั้นเขาสามารถเข้ากับสารเคมีตัวนั้นได้เป็นอย่างดีจึงทำให้ร่างกายของเขาเนี่ยกลายเป็นไททันยักษ์ที่มีพลังในการต่อสู้สูงที่สุดและแข็งแกร่งที่สุดนะครับหรือที่เรารู้จักกันในนาม Upgrade Titan Cameraman นั่นเองครับซึ่งต้องขอบอกเลยว่าเนื้อเรื่องของช่องนี้นั้นเป็นเนื้อเรื่องที่น่าติดตามอย่างมากเลยนะหากใครสนใจอยากดูเนี่ยก็ตามไปดูกันได้ที่ช่องโคลกฟิล์มเลยครับต่อมาครับอันดับที่2ก็คือช่องที่มีชื่อว่า Vision VFX นะครับซึ่งณตอนนี้เขามีผู้ติดตามสูงถึง 1.1 ล้านคนเลยทีเดียวโดยคอนเทนต์หลักๆของช่องนี้นะครับก็คือการทำ Visual Effect นะใส่ลงไปบนฟิล์มที่เขาไปถ่ายมาจากโลกแห่งความเป็นจริงนะครับจึงทำให้คอนเทนต์ของเขาในแต่ละคลิปนั้นมีความสมจริงอยู่มากเลยนะถึงแม้ว่า Visual Effect ของเขาเนี่ยจะไม่ได้สมจริงระดับฮอลลีวูดนะครับแต่ก็อยู่ในระดับที่ถือว่าดีมากๆเลยทีเดียวนะและแน่นอนเลยครับว่าช่องของเขาเนี่ยก็ทำคอนเทนต์เกี่ยวกับคนหัวส้วมเว้ยจากที่ผมไล่ดูมาเนี่ยมันจะมีอยู่2แบบนะมีทั้งคลิปที่คิดเนื้อเรื่องขึ้นมาเองและคลิปที่อ้างอิงเนื้อเรื่องจาก EP ต่างๆในต้นฉบับซีรีส์ Skibidi Toilet นะครับแต่ก็จะมีความแตกต่างกันอยู่เล็กน้อยนะและหากใครสนใจก็ตามไปดูกันได้ในช่อง YouTube ที่มีชื่อว่า Vision VFX นะครับผมและอันดับที่1นะครับก็คือช่อง YouTube ที่มีชื่อว่า h e r l e r s k a n นะครับซึ่งช่องนี้นั้นมีผู้ติดตามสูงมากถึง3ล้านกว่าคนเลยทีเดียวและเนื้อหาคอนเทนต์ของเขานะครับก็คือการทำคลิปหนังสั้นนะโดยนำตัวละครต่างๆที่เป็นกระแสหรือเป็นที่รู้จักเนี่ยมาปรับเปลี่ยนเนื้อหาใหม่ตามแบบฉบับของเขานะครับและจุดเด่นของช่องนี้เลยก็คืองาน Visual Effect เว้ยคุณผู้ชมที่มีความสมจริงเป็นอย่างมากเลยนะไม่ว่าจะเป็นงานภาพงานเอฟเฟกต์หรืองานแสงเงาทุกอย่างของเขาเนี่ยราวกับว่า มันได้อยู่บนโลกของเราจริงๆเลยนะครับ รวมถึงคลิปที่เกี่ยวกับซีรีส์ Skibidi Toilet นะครับ ซึ่งต้องขอบอกเลยว่านอกจากงานภาพนั้นทางด้านของ story หรือเนื้อเรื่องเนี่ยก็ทำออกมาดีซึ่งกินใจแทบทุกคลิปเลยนะครับผม ยกตัวอย่างเช่นคลิปคนหัวส้วมคลิปแรกของช่องเขานะครับ เป็นคลิปที่มีชื่อว่า Skibidi Toilet Original Story เว้ย ซึ่งในคลิปนั้นนะครับจะว่าด้วยเรื่องราวของเมืองเมืองหนึ่งนะครับที่จู่ๆเนี่ยก็ถูกคนหัวส้วมบุกเข้ามาทำลายล้างนะครับผม โดยที่มีตัวเอกเนี่ยเป็นพ่อหนุ่มเขาเยิ้มคนนี้กับหมาของเขานะครับ และหลังจากที่ผ่านเรื่องราวต่างๆ นานามานั้น ตัวของเขาก็ได้กลายเป็นทีวีแมนเว้ยออกไปช่วยเหลือโลกนะครับ เอาเป็นว่าผมไม่ spoil เยอะดีกว่านะครับคุณผู้ชมไปดูเองดีกว่า มันซึ้งกินใจจริงๆนะครับก็ต้องบอกเลยว่าของเขามันดีจริงๆนะครับคุณผู้ชมสามารถตามไปดูกันได้ในช่องเฮอร์เลอร์สักขันนะครับ และนี่นะครับก็เป็น multiverse in real life สำหรับซีรีส์ Skibidi Toilet นะครับผมต้องขอบอกเลยว่าจักรวาลของคนหัวส้วมนั้นมันขยายใหญ่ไปกว่าที่เราคิดมากๆเลยนะครับโดยเฉพาะในงาน fan-made เนี่ยและคุณผู้ชมล่ะคิดเห็นกันอย่างไรชอบอันดับไหนมากที่สุดก็พิมพ์บอกผมเอาไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับในวันนี้ผม guywalker คงหมดเวลาลงแล้วต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในโอกาสหน้าสวัสดีครับ